สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกษตรอุดรออนทัวร์สำหรับ อี พี นี้เราจะนำเสนอเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ผู้จบวิศวกรผันตัวมาเป็นเกษตร Young Smart Farmer เจ้าของ Feel Fresh Farm ไปรับชมกันเลยครับ และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับกับ Feel Fresh Farm ของพี่พจน์นะครับ หรือนายสุพจน์เจียมเจริญกุลนะครับ เรามาพบกับ พี่พจน์เลยนะครับ
สวัสดีครับ ครับขอต้อนรับสู่ Feel Fresh Farm นะครับผมสุพจน์เจียมเจริญกุลครับเจ้าของฟาร์มครับเกษตรกร Young Smart Farmer อำเภอกุดจับครับผม
แนวคิดริเริ่มของการทำ Feel Fresh Farm นะครับ ได้ข่าวว่าพี่พจน์จบวิศวกรมานะครับ คิดยังไงถึงมาเริ่มต้นกับ Feel Fresh Farm ครับ
ทีแรกไม่ได้มีความสนใจเรื่องเกษตรเลยครับพี่นัทไปค้นคว้าดูเกี่ยวกับเรื่องปลูกผักนี่ผมก็ตอนแรกๆก็ยังไม่สนใจเท่าไหร่แต่เห็นอยู่ตามร้านสลัดพวกอยู่ตามห้างเนี้ยเขาก็มีสลัดผักเอ๊ะมันก็ดูไม่เหมือนผักสลัดบ้านเราเนาะมันเป็นผักสลัดที่มาจากต่างประเทศคราวนี้ก็เลยลองไปค้นคว้าดูตอนยังทำงานไปด้วยอยู่พอไปค้นคว้าดูนี่เราก็ไปเห็นว่าโอ้โหมันสามารถปลูกได้นะ ในบ้านเราเนี่ยทั้งปลูกลงดิน ทั้งปลูกในน้ำก็ได้นะครับผมคราวนี้ตอนทำงานเขาก็มีโอกาสส่งไปดูงานที่ต่างประเทศ ไปอยู่ญี่ปุ่นไปดูงานอยู่ที่ญี่ปุ่นแป๊บหนึ่ง คราวนี้เขาปลูกใกล้เนี่ยเขาก็ปลูกอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งไม่มีดินเลยผมก็เห็นว่ามันเป็นรางหรือเป็นชั้นเนี่ยปลูก อ้าวผมก็มองว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยซึ่งผมก็ชอบความสบายเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยผมก็เลยบอกอ่ะปลูกแบบนี้มันอาจจะเหมาะกับเราก็ได้นะหลังจากกลับมาจากดูงานแล้วผมก็ทำงานสักพักนึงก็กลับมาดูที่แปลงคุณย่านะครับคุณย่าหรืออาม่าผมจะเรียกอาม่าพอดีอาม่าแกมีที่ว่างอยู่ประมาณสักเกือบสองไร่ผมก็สลับไปมาประมาณสัก สามสี่ ครั้งมาดูว่าพอจะขยายพอจะตั้งแปลงตรงไหนได้บ้างแล้วก็มาสำรวจตลาดคราวนี้ก็มาคิดในเชิงวิศวกรรมแล้วว่าผมจะทำยังไงให้มันก่อสร้างแล้วเนี่ยมันคืนทุนได้ก่อนแรกๆก็ยังไม่มีเป็นโรงใหญ่ๆอย่างนี้ครับผมก็เริ่มจากแปลงเล็กๆก่อน เราก็ขยายใหญ่ขึ้น ทำแปลงที่มันเป็นโรงเรือนเล็กๆเป็นหลังๆอีกสักสองหลังครับผมไม่ใช่โรงใหญ่เหมือนทุกวันนี้เป็นสองหลังผมก็เจอปัญหาอีกนะครับว่าข้อดีคืออย่างแรกคือมันกันฝนได้ผักมันไม่ช้ำแต่ว่าพอโรงมันหลังเล็กไปเนี่ยที่บ้านเองเนี่ยตอนช่วงฤดูฝนเนี่ยเนื่องจากเป็นที่เปิดโล่งพอลมมันพัดมาแรงๆเนี่ยผักเราเนี่ยมันล้มหรือไม่ผักมันก็ช้ำใบหักเนี่ยผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดจะทำเป็นแค่โรงเล็กๆเนี่ยตอนลมมาแรงๆเนี่ยมันก็คงจะทานไม่ไหวส่วนหนึ่งก็คือพอฝนตกหนักจริงๆเนี่ยหลังคามันไม่ได้คุมเราด้วยเราไปเก็บแล้วก็ต้องถือร่มตากฝนค่อนข้างจะลำบากอ่ะก็ยอมคิดว่าเอาเงินมาอีกสักก้อนนึงมาทำเป็นโรงใหญ่ให้มันเป็นกิจลักษณะไปเลยนะครับหลังจากพอทำไปประมาณสัก สองสาม ปีนะครับก็เริ่มมีลูกค้าประจำแล้วตลาดก็เริ่มติดแล้ว ลูกค้าเริ่มเข้าใจว่าผักสลัดที่เราปลูกในน้ำเนี่ย มันกินได้นะครับผักไฮโดรโปนิกถึงแม้เขาจะเรียกสลับกันเป็นออร์แกนิกเป็นไฮดรอลิกอะไรที่ผมเคยเจอมาหมดแล้วแต่ผมก็พยายามจะให้ความรู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับว่ามันเป็นปลูกผักในน้ำมันชื่อไฮโดรโปนิกอันนี้เริ่มจากผักสลัดก่อนแรกๆเริ่มจากผักสลัด green oak red oak แล้วก็มา cos ฟิเลไปเรื่อยนะครับพอหลังจากนั้นเองเนี่ยเราอยู่ต่างอำเภอนะครับไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่ก็หาผักตามท้องถิ่นว่าอะไรจะปลูกขายได้ก็ลองปลูกคะน้าขึ้นช่ายอย่างนี้สะระแหน่อย่างนี้ดูแต่พอลองปลูกไปหลายๆอย่างแล้วลองเอาไปขายก็รู้ว่ามันขายได้อยู่ไม่กี่อย่างที่มันพอเอามาปลูกกับตัวระบบไฮโดรโปนิกแล้วมันจะมีค่าใช้จ่ายกลับเข้ามาหาเราเนี่ยคุ้มทุนกับที่ลงทุนไปก็จะเลือกอยู่ประมาณสักขึ้นช่ายกับคะน้าแต่ช่วงนี้ขึ้นช่ายยังไม่มีนะครับผมไม่ได้ลงขึ้นช่ายช่วงนี้เป็นหน้าหนาวก็พยายามจะลงเป็นพวกผักสลัดต่างประเทศให้มันเยอะพอหลังจากทำไปเนี่ยประมาณสักสามปีได้ผมก็เว้นไปอีกสองปีทุกคนน่าจะรู้เราเจอโควิดด้วยกันทั้งประเทศเลยชัตดาวน์ตอนนั้นเองก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะท้อแท้อยู่เหมือนกันว่าผมควรจะไปต่อดีไหมหรือผมควรจะหยุดแล้วผมกลับไปทำงานเป็นวิศวกรเหมือนเดิมดีกว่าเพราะว่าตอนแรกที่ออกมาทำเกษตรเนี่ยก็คือกะทำเป็นจริงจังเป็นอาชีพเลยนะครับให้มันอยู่ได้พอเจอโควิดมาก็คิดหน้าคิดหลังนะครับทบทวนอยู่หลายครั้งแต่ก็มองว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้นะครับที่เราจะปลูกแล้วมันจะสามารถเลี้ยงดูเราได้นะครับก็ทำต่อไปก็ทุกวันนี้โรงเรือนก็จากโรงเล็กๆก็มาเป็นโรงใหญ่หนึ่งโรงแล้วก็โรงขนาดไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ไม่เล็กอีกโรงหนึ่งแล้วก็ยังมีโรงอีกโรงหนึ่ง แผนว่าจะขึ้นเนื่องจากตลาดตอนนี้เนี่ยความต้องการมันก็เริ่มสูงขึ้นแล้วอาจจะมองว่ามันไม่มีแต่ถ้าเราลองค้นไปดีๆนะครับลองไปถามลองทำการตลาดเราจะรู้ว่ามันยังมีพื้นที่ให้เราปลูกได้อีกเยอะอยู่
พี่พศปลูกผักมา เจ็ดแปด ปีแล้วครับ พี่พศเจอปัญหาและอุปสรรคอะไร บ้างไหมครับ แล้วก็ผักแต่ละชนิดนี่ปลูกเหมือนกันไหมครับ
ผักแต่ละชนิดปลูกเหมือนกันไหมโดยส่วนมากแล้วเนี่ยผักเองเนี่ยมันต้องการแร่ธาตุเนาะหรือเรียกว่าปุ๋ยเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันแต่พอเรามาปลูกแบบไฮโดรโปนิกเนี่ยมันต้องมีการวัดค่าความนำไฟฟ้าหรือว่าปริมาณความเข้มปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปในถังสารละลายเนี่ยว่ามันมีความมากน้อยเท่าไหร่เนื่องจากว่าผักบางชนิดเนี่ยอย่างเช่นผักสลัดเนี่ยเราจะปลูกโดยใช้ความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยค่า อี ซี ไม่เกิน หนึ่งจุดสอง นะครับผมหรือ หนึ่งจุดห้า อันนี้ผมเรียกของผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผักประเภทผักไทยคะน้ากวางตุ้งอย่างนี้นะครับค่า อี ซี ความเข้มจากที่ผมเคยบอกว่า หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ยมันต้องเพิ่มขึ้นไปมันต้องใช้ความเข้มมากขึ้นประมาณสักสามนะครับคือผมจะเน้นประมาณสัก สองจุดแปด ประมาณนี้ให้ต่ำกว่าไม่เยอะมากนะครับเพื่อเป็นการใช้ปุ๋ยให้มันเหมาะสมไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอย่างเช่นแบบพวกผักเคลนะครับผมจัดว่าเป็นผักตระกูลคะน้าซึ่งค่าปุ๋ยเองเนี่ยมันต้องค่อนข้างสูงแต่ว่าที่ปลูกในแปลงเนี่ยรวมๆกันผมก็ใช้ปุ๋ยอ่อนกว่าที่ต้องการนะครับคือผมใช้แค่ประมาณสัก หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ซึ่งมันเหมาะกับผักสลัดมากกว่าแต่ตัวเคลเนี่ยมันสามารถจะหากินนะครับหรือผักคะน้าเองเนี่ยถ้าปลูกโดยสารละลายความเข้มเท่ากันเนี่ยพวกผักไทยผักคะน้าเนี่ยมันจะหาสารอาหารนี่เก่งกว่าผักสลัดโดยทั่วไปนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดผมต้องการปลูกส่งลูกค้าเจ้าใดเจ้าหนึ่งโดยเฉพาะเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเริ่มต่างแล้วผมจะไม่ปลูกปนกันในแปลงเดียวกันผมจะแยกปลูกไปเพื่อให้ต้นไม้หรือต้นผักเองเนี่ยได้สารอาหารครบตามเงื่อนไขขั้นต่ำเพื่อให้มีทรงสวย เวลาได้นะครับรสชาติดีส่วนอุปสรรคนะครับตอนออกมาทำผักเนี่ย แรกๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นโรคโรคผักตามฤดูกาลนะครับหน้าร้อน อาจจะไม่เกี่ยวกับโรคอาจจะเกี่ยวกับอุณหภูมิที่อีสานเนี่ยค่อนข้างร้อนอาจจะไม่เหมาะแต่ว่าพอมาหน้าหนาวเนี่ยเหมาะมากนะครับอากาศกำลังดีเลยเหมาะสำหรับการปลูกผักแต่ว่าที่ยากที่สุดคือจะเป็นหน้าฝนหน้าฝนเองเนี่ยหนึ่งคือแดดเราไม่มีนะครับแดดไม่ได้สว่างอย่างนี้โดนเมฆฝนบดบังอยู่ สามสี่ วันหรือบางครั้งก็เป็นอาทิตย์ซึ่งแสงแดดเนี่ยมันจะเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชตระกูลใบแบบเราเนี่ยที่เราปลูกอยู่พอมันแสงน้อยต้นมันก็จะไม่สวยต้นมันก็จะออกไปทางแคระไม่งั้นก็ยืดสูงไปเลยพอมีแดดช่วงหน้าฝนผักเองเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีสไลด์มาคุมเนี่ยเราเปิดกลางแจ้งเนี่ยให้มันโดนแดดเต็มๆเนี่ย จากที่ผักไม่เคยจะโดนแดดมาเนี่ยมันโดนฝนมาหลายวันมาโดนแดดทีอ้าวกลายเป็นว่าผักมันคายน้ำมากกว่าปกติผักก็เฉาแล้วก็ตายไปอ่าบางกรณีอาจจะไม่ตายเพราะว่าโดนแดดประมาณสักช่วงบ่ายสองบ่ายสามแล้วก็มาเข้าร่ม แต่ผักเองเนี่ยพอมันคายน้ำมากเข้ามันก็เจริญเติบโตช้านะครับซึ่งหน้าฝนเองเนี่ยมันก็ใช้เทคนิคในการดูแลค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแต่ว่าเราก็มีผลผลิตออกตามฤดูกาลทุกฤดูกาลนะครับฝนร้อนหนาวเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้ว แรกๆอาจจะมามีปัญหาหน้าฝนแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเนื่องจากว่าปลูกมาเนี่ยค่อนข้างจะรู้ลักษณะวิธีการแก้ไขปัญหาแต่ละฤดูกาลแล้วอย่างเช่นหน้าร้อนถ้าเกิดร้อนมากเนี่ยทางผมก็ติดสเปรย์พ่นหมอกนะครับเพื่อลดอุณหภูมิช่วงหน้าร้อนเนี่ยเนื่องจากความชื้นในอากาศเนี่ยมันค่อนข้างน้อยครับทำให้พืชเนี่ยมันคายน้ำออกมามากผมก็เลยต้องใช้สเปรย์เนี่ยสเปรย์ไอ้น้ำออกมาเพื่อให้ตัวในโรงเรือนเนี่ยมันมีความชื้นสักประมาณหนึ่ง เพื่อกันไม่ให้พืชเนี่ยคายน้ำออกมาแล้วก็ทำให้บรรยากาศในโรงเรือนเนี่ยเย็นลงการดูแลนะครับถ้าเกิดมีโรคเราจะใช้อะไรแก้ไขโรคใช่ไหมครับสมมุติว่าถ้าเกิดมาเป็นเปลี่ยนผ่านฤดูกาลจากฝนกำลังจะมาเป็นหนาวเนี่ยอาจจะมีเป็นโรคน้ำค้างนะครับผมส่วนมากแก้ไขปัญหาง่ายนิดเดียวก็คือทำหลังคาโรงเรือนให้มันนะครับมีผ้าใบพลาสติกเนี่ย กันไอน้ำมาเกาะตามใบของพืชผักเนี่ยก็แก้ได้แล้ว ส่วนร้อนมาฝนเนี่ยอันนี้เนี่ยต้องใช้ไตรโคเดอร์มานะครับเราเพาะไตรโคเดอร์มาใส่ถุงมาละลายน้ำแล้วก็มาฉีดพ่นหรือบางครั้งนี่เองเนี่ยเรากลัวเป็นโรครากเน่าเราก็ผสมไปในถังสารละลายเลย แต่ผสมไม่มากเพราะว่าพอผสมมากเข้าเนี่ยมันจะเกิดเป็นคล้ายๆทำให้รากเนี่ยมันมีอะไรมาเกาะติดอยู่เขียวๆนะครับผมก็ใช้ได้ในช่วงต้นแต่ไม่แนะนำให้ใช้แบบตลอดจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับผม เพื่อเป็นการป้องกันโรคเน่าโคนเน่านะครับส่วนใบจุดหน้าฝนเองเนี่ยเราแก้ไขปัญหาโดยการที่ทำให้ถูกละอองฝนน้อยที่สุดก็ประมาณนี้ในการปลูกผัก เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา เป็นการทั้งเรียนรู้แก้ไขปัญหานะครับผมไปด้วยกัน
จากที่เกริ่นมานะครับว่าพี่พจน์จบวิศวกรนะครับ เรามาดูว่าหนุ่มวิศวกรของเราสามารถนำความรู้ทางวิศวกรมาใช้ในแปลงผักอย่างไรได้บ้างนะครับ
ที่เราจะดูต่อไปนี้นะครับเป็นระบบพ่นหมอกนะครับจากที่ได้บอกไว้แล้วนะครับว่าเกิดฤดูร้อนเนี่ยอากาศมันจะค่อนข้างร้อนแล้วก็ความชื้นในอากาศเนี่ยจะค่อนข้างต่ำฉะนั้นเราก็เลยต้องมีระบบควบคุมสภาพแวดล้อมในโรงเรือนให้เหมาะกับการปลูกผักนะครับตู้นี้จะเป็นตู้ control นะครับผมตู้ control นะครับมีตัว timer บอกเวลานะครับผมในการทำงานอันนี้คือเป็นเวลาที่สเปรย์พ่นหมอกจะพ่นคือยี่สิบสามวินะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัว timer หน่วงเวลานะครับแต่ละรอบ ในเลขตัวนี้ก็คือทุกสามวินาทีนะครับมันจะเปิดให้นี้ตัวนี้ทำงานนะครับ ครบยี่สิบสามวิมันจะหยุดแล้วนับไปอีกสามวิ ก็จะวนรอบอย่างนี้นะครับเป็นรอบใหม่ ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ อ่าแต่อันนี้มันเปิดเองไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีตัวนี้อยู่ ตัวนี้คือเป็นตัว Wi-Fi นะครับควบคุมการเปิด ผมก็จะหยิบมือถือมานะครับ กดปุ่ม ตัวนี้ก็จะเริ่มทำงานนะครับสามวิอ่าพ่นหมอกแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อ่าผมก็สั่งหยุดจากมือถือนะครับผม ตัวอยู่ไหนก็ได้นะครับจะเริ่มตอนไหนก็ได้จะหยุดตอนไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ใจสั่งเลย ขอแค่มีมือถือกับอินเทอร์เน็ตนะครับในแปลงผักเราก็สามารถทำได้ก็จบวิศวะมาอาจจะไม่ตรงสายแต่ว่า เราเป็นคนใฝ่เรียนรู้นะครับเป็นเกษตรกรใช่ว่าเราจะไม่ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเลยนะครับอะไรที่มันจะช่วยให้เราปลูกได้ง่ายเนี่ยเราก็ควรจะศึกษาครับอาจจะยากในตอนแรกอาจจะลงลงทุนซื้อมาลองลองผิดลองถูกไม่เป็นไรครับ ขอให้เราศึกษาแล้วมันจะทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นปลูกผักก็จะเป็นเรื่องที่น่ารื่นรมมากขึ้น
เราเห็นระบบน้ำอัจฉริยะไปแล้วนะครับ ตอนนี้พี่พจน์มีอะไรให้ผมทึ่งอีกไหมครับ
ผมมีปลั๊กไฟนะครับ เอาไว้เก็บสถิติ กำลังไฟหรือการใช้ ใช้ไฟเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันใช้กี่วัตต์นะครับผมเอามาคำนวณเป็นต้นทุนได้นะครับผม คือเป็นปลั๊ก Wi-Fi เหมือนกัน นะครับ Wi-Fi แต่ผมไม่ได้ติดอยู่ในตู้ control นะครับอันนี้เป็นปลั๊กเสียบปลั๊กบ้านอย่างเงี้ยแต่มันเป็น Wi-Fi นะครับ นะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่แปลงที่หนึ่งนะครับแปลงที่หนึ่ง แปลงที่หนึ่ง คำสั่งนี้นี่มันจะสั่งได้คือปิดเปิดนะครับปิดเปิดปั๊มน้ำที่จ่ายน้ำให้สมมติผมปิดลองฟังเสียงนะครับ
โอ้สุดยอดไปเลยครับ
ตอนนี้คือไม่มีน้ำจ่ายในรางแล้วนะครับ ถ้าเกิดผมเปิดใหม่ นะครับ ตอนนี้
มอเตอร์ก็จะทำงานขึ้นมา
ปั๊มน้ำก็เริ่มทำงานใหม่ แต่อันนี้มันเป็นสิ่งที่แถมมาให้แต่ที่ผมต้องการก็คือ ตัวนี้ครับผม อ่าคราวนี้นี่ผมจะรู้ว่า ตัวปั๊มน้ำของผมเองเนี่ยใช้ไฟไปเท่าไหร่นะครับตามจริงอาจจะมีไฟดับบ้างมันก็ยังเก็บข้อมูลให้ได้อยู่นะครับ หรือแม้กระทั่งเนี่ยเราจะมาแผนต่อว่าถ้าเกิดเราจะไปขยายต่อเนี่ยขยายผลต่อว่าจะให้มันใช้กำลังไฟเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยเราก็ทำต่อได้นะครับ อาจจะสั่งมาไกลๆแบบบางทีเนี่ยไฟดับเองเนี่ยแล้วปั๊มมัน มันไม่ติดไฟไม่ติดอาจจะต้องทำการ ปิดเปิดนะครับ บางทีนี่ปิดเปิดก็ต้องวิ่งมาแต่ผมอยู่ข้างนอกเนาะ ถ้าเกิดคนที่บ้านเขา เขาแบบทำเองไม่เป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นคนค่อนข้างมีอายุแล้วเขาทำไม่ได้เนี่ยเขาก็แค่ยกหูไปบอกผมผมก็สั่งการมาจากที่ไหนก็ได้ที่ผมมีสัญญาณโทรศัพท์ให้ปั๊มน้ำเนี่ยมันกลับมาทำงานได้ปกติหรือจะให้หยุดทำงานก็ได้นะครับอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันปั๊มไฮโดรโปนิกเองเนี่ยถ้าเกิดหน้าหนาวบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดให้มันทำงานตลอดเวลานะครับเปิดไปสักพักตอนดึกๆเนี่ยอากาศเย็นมากๆเนี่ยผมก็สั่งให้ปั๊มมันปิดอ่ามันก็ประหยัดไฟไปอีกนะครับถ้าเกิดเราจะมาแบบตื่นมาตีสองเนี่ยแล้วก็มาดึงปลั๊กออกไม่ให้มันทำงานเนี่ยมันก็ไม่ smart ใช่ไหมครับอ่าเราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ เราก็มีเครื่องมือช่วยทุ่นแรงของเราทำให้มันประหยัดขึ้นแล้วก็ให้มันสบายขึ้นก็ประมาณนี้พี่นัทครับ
เราปลูกผักหนึ่งรอบเราจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับ จะถึงระยะเวลาเก็บเกี่ยวไปขายได้ครับ
โอ้พี่นัทถามก็ดีแล้วครับผักแต่ละอย่างเนี่ยมันปลูกเก็บ ใช้เวลาเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ อย่างสมมติเจ้าเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยอันนี้เป็น mini cos mini cos เนี่ยจะค่อนข้างเก็บได้ไวนะครับประมาณสักสามสิบห้าวันขึ้นไปก็เก็บได้แล้ว แบบ red oak เนี้ย red oak มันสี่สิบห้าวันแต่จริงๆแล้วมันใช้เวลานานกว่านั้น red oak อยู่ได้ประมาณถึงห้าสิบวันถึงเก็บได้นะครับเก็บก่อนหน้านั้นก็เก็บได้แต่ต้นมันจะเล็ก ส่วน green oak นะครับอยู่ข้างหน้าครับผมข้างหน้าพี่นัทเลยนะครับ เนี่ยพุ่มสวยๆอันนี้ใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า วันในการเก็บเกี่ยวตั้งแต่เพาะเมล็ดนะครับ ครับผมส่วนคะน้าหรือผักไทยเองเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย มันก็ใช้เวลาปลูกค่อนข้างนานอยู่ประมาณเกือบหกสิบวันได้นะครับในการเก็บ แต่ถ้าเราอยากกินต้นอ่อนมันอย่างนี้นะก็สามารถเก็บได้ก่อนเวลานะครับ ประมาณสักสี่สิบวันห้าสิบวันเนี่ยถ้าเกิดมีใบแล้วเออมันเยอะๆเราก็เด็ดแต่ใบมาผัดกินก่อนเนี่ยก็ได้ครับ
แล้วช่องทางการจำหน่ายของเราเราจำหน่ายทางไหนบ้างครับตอนนี้
เอ่อ ปกติแล้วผมจะส่งตามร้านอาหารนะครับซะส่วนใหญ่ ร้านอาหารในตัวเมืองนะครับหรือไม่ก็จะเป็นลูกค้าที่เขารู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยเขาจะแวะมาซื้อบ่อยๆนะครับเป็นลูกค้าประจำ บางครั้งเองเนี่ยแต่ก่อนก็เคย นำไปแปรรูป ไปทำเป็นสลัดเป็นกล่องทำเป็นสลัดโลบ้างขายนะครับ ช่วงนี้ก็ หน้าหนาวแล้วลูกค้าสลัดโลก็เยอะนะครับ แต่ไม่ใช่ผมนะเป็นแค่พ่อค้าแม่ค้าเขามาขอรับผักไปทำอย่างนี้นะ ก็เยอะอยู่ก็เลยต้องปลูกให้ทันกับความต้องการของลูกค้านะครับแต่ลูกค้าเนี่ย จะเปลี่ยนไปมานะครับผมบางครั้งเองเนี่ยเราไม่ได้ปลูกผักสลัดเลยนะครับบางรอบเนี่ยเราปลูกเป็นผักอย่างอื่น อย่างเช่นมีรอบหนึ่งผมปลูกแต่ใบเบซิลนะครับเป็นโหระพาฝรั่ง ซึ่งเขาไปทำสปาเกตตี้ไปทำเพสโต้อย่างเงี้ยครับ
อืม
คือร้านอาหารยุโรปหรืออาหารพวกอิตาลีประมาณนี้เขาต้องการผักอื่นที่มันไม่ใช่ผักสลัดเพราะเขาไม่ค่อยได้ใช้หรืออย่างมากเขาก็ใช้ผักคอสเนี่ยไปทำซีซ่าสลัด
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการลูกค้าเลยเราสามารถจะวางแผนปลูกให้ลูกค้าได้เสมอนะครับการปลูกไฮโดรโปนิกค่อนข้างหลากหลายพี่นัทมันไม่ได้คล้ายๆว่าจำเป็นต้องปลูกแต่แค่ผักสลัดอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ปลูกดอกไม้ยังปลูกได้เลยนะครับปลูกเป็นมะเขือก็ปลูกได้
อืม อืม
เคยลองปลูกอยู่ ก็ปลูกแล้วได้ผลผลิตค่อนข้างออกมาสวยงามเลยนะครับ อีกอย่างคือเราปลูกในโรงเรือนเนี่ยมันกันพวกนกพวกแมลงอะไรได้ดีกว่า ถ้าเกิดเราจะไปปลูกอยู่ข้างนอกถามว่าทำได้ไหมผมก็ทำได้นะครับแต่ว่าผลผลิตเองเนี่ยมันจะเสียหายค่อนข้างเยอะพอเสียหายค่อนข้างเยอะเนี่ยมันก็ปลูกแล้ว เห็นว่าปลูกมันได้ผลผลิตเพียงเท่านี้เราก็ไม่อยากปลูกต่อแล้วนะครับการควบคุมสภาวะแวดล้อมเนี่ยมันทำให้เรามีกำลังใจนะครับเห็นผลิตออกมาสวยเราก็ดีใจเราอยากส่งมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยเราก็มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราเนี่ยดูแลเต็มที่รสชาติออกมาก็ดีนะครับเหมาะแก่การรับประทาน ทาง ทางที่สวนเองเนี่ยส่วนมากเราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับผมส่วนมากนะผมหมายถึงส่วนมากแสดงว่ามันจะมีบางช่วงนะครับบางช่วงอาจจะมีศัตรูพืชผมก็แค่ฉีดควบคุมไว้อาจจะไม่ได้ว่าสามวันฉีดปั๊บเก็บไม่ผมไม่ทำอย่างนั้นที่สวนคือจะฉีดดักไว้ล่วงหน้าสิบสี่วันหรือไม่ก็ยี่สิบวันนะครับผมฉีดตอนเห็นสัญญาณแล้วว่าเริ่มมีแมลงในแปลงนะครับชีวพันธุ์เนี่ยบางครั้งเอาไม่อยู่อันนี้เลยต้องใช้เป็นเคมีบ้างนะครับเพื่อให้มันกำจัดตัวศัตรูพืชเองเนี่ยไปแล้วเนี่ยมันจะหายไปประมาณสักเดือนครึ่งสี่สิบ สี่สิบห้าวันได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วอาจจะมีกลับมาใหม่อันนั้นค่อยว่ากันตามเคสแต่ส่วนมากผมจะไม่ใช้เพราะผักในโรงเรือนเองเนี่ยมันก็กันแมลงได้ดีค่อนข้างระดับหนึ่งแล้วนะครับเราใช้มุ้งตาสามสิบสองเองเนี่ยค่อนข้างจะถี่แล้วถ้าเกิดยิ่งใช้ตาที่มันถี่กว่านี้อีกประมาณสักสี่สิบเองเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับพี่นัทแต่ว่าพอตาถี่มากเข้าเนี่ยลมมันไม่สามารถจะผ่านเข้ามาในโรงเรือนได้อากาศในโรงเรือนเราก็จะร้อน ผักเราก็จะเจริญเติบโตไม่ดีนะครับเพราะมันร้อนมากมันอบเงี้ยผักมันก็จะเฉาก็ตายไป
แสดงว่าพูดอย่างนี้เราก็มีมาตรฐานสินค้าใช่ไหมครับตอนนี้
ประมาณนี้ โอ้แน่นอนครับผมถ้าเกิดจะปลูกไปขายแล้วไม่มีมาตรฐานรับรองเนี่ยบางครั้งเนี่ยลูกค้าเราก็ไม่มั่นใจที่สวนเองขอ จี เอ พี นะครับหรือตัวสัญลักษณ์ คิว จากกรมวิชาการเกษตรเนี่ยมาแล้วสามรอบด้วยกันนะครับก็คือปลูกมาแปดปีได้มาตรฐานมาแล้วหกปีนะครับสามครั้งต่อเนื่องไม่ขาดเลยเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าเนี่ยเรามีการจดบันทึกนะครับว่าปลูกตอนไหนเพาะเม็ดตอนไหนเก็บให้ใครใช้สารเคมีตัวไหนมากำจัดอะไรนะครับผม ดูแลว่าขนาดถึงว่าเราใส่ปุ๋ยเนี่ยวันไหนเท่าไหร่นะครับผมมีการปรับค่าความเป็นกรดด่างของน้ำไหมครับละเอียดขนาดนั้นเลยครับ ผักเราเนี่ยค่อนข้างจะสุขภาพดีนะครับฟิตเหมือนนักฟุตบอลนะครับพร้อมแข่งขันพร้อมส่งออกไปให้สู่ผู้บริโภค
เออแล้วพี่พจน์มารู้จักกับมาตรฐาน จี เอ พี ได้อย่างไรครับ
อ๋อทีแรกก็ยังไม่รู้จักหรอกครับแต่พอดีไปที่เกษตรอำเภอนะครับผม ทางนักวิชาการ จากกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเนี่ยไหนๆทั้งจะปลูกผักทั้งทีเนี่ยเราก็ควรจะมีมาตรฐานรองรับนะครับ ก็เลยได้ไปรับการเข้าอบรมนะครับมาตรฐาน เกษตรนะครับผมเกี่ยวกับการขอใบรับรอง จี เอ พี เนี่ยจากนักวิชาการเกษตรที่เกษตรอำเภอกุดจับของเรานี่แหละครับ แล้วก็ยังมีเครือข่ายนะครับผมที่ช่วยกันนะครับให้ความรู้นะครับว่าทำไมเราต้องขอ จี เอ พี นะครับอย่างเช่นกลุ่ม Young Smart Farmer นะครับและก็กลุ่มเครือข่ายสปกเองนะครับ ในตัวอำเภอเนี่ยค่อนข้างจะแนะนำว่าถ้าเราจะปลูกสินค้าเกษตรหรือพืช ไหนๆก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผักหรืออะไรก็ตามเราควรจะมีใบมาตรฐาน จี เอ พี นะครับ ในการ เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าเราเนี่ย มีการปลูกผักและดูแลมีการบันทึกนะครับ คือเป็นการที่เราใส่ใจนะครับที่นัททำให้แสดงออกว่าเราเนี่ยใส่ใจมากในการปลูกผักเราไม่ใช่ว่าปลูกไปพอให้ได้ขายนะครับแต่เราเนี่ยดูแลตั้งแต่วัน ตั้งแต่วันแรกของผักไปจนถึงวันที่ผักเนี่ยได้ส่งออกไปจนถึงมือลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเราได้ดูแลอย่างดีนะครับ ไม่มีการปลอมแปลงก็คือไปเอาที่อื่นมาขายอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ คือเราเนี่ย เริ่มจากที่นี่มันก็ออกจากที่นี่นะครับผมได้ก็ได้มีบันทึกเอาไว้ครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่าผักของเราเนี่ยมีมาตรฐานนะครับ ลูกค้าเองก็จะมั่นใจครับซื้อไปว่าได้ของดีไปครับ
สำหรับเกษตรกรที่สนใจมาตรฐาน จี เอ พี นะครับ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอกุดจับได้นะครับ และตอนนี้เรามาดูการสาธิตในการปลูกผักไฮโดรโปนิกกันนะครับ
ตอนนี้เราจะมาถึงขั้นตอนเราเริ่มปลูกผักนะครับผมวัสดุที่ใช้ก็จะมีฟองน้ำนะครับที่บาก บากมาให้แล้วนะครับ เราก็เอามาจุ่มนะครับ จุ่มนวดนวดฟองน้ำให้ฟองน้ำเนี่ยมันอมน้ำนะครับ พออมน้ำเสร็จเนี่ยมันก็จะเปียกชุ่มนะครับเหมาะแก่การเพาะเมล็ดนะครับเป็นแบบนี้อ่า ต่อไปครับเมล็ด เมล็ดที่เราเลือกใช้เนี่ย เรา ไม่ใช่เมล็ดนำเข้านะครับ แต่เป็นเมล็ดที่เขาเพาะแล้วเก็บเมล็ดอยู่ที่ในประเทศไทยนะครับผม อันนี้เอามาจากเชียงใหม่นะครับ แล้วเราก็จะมา หยอดนะครับ หยอดเมล็ด หยอดเมล็ดเนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในวิธีที่ผมใช้ วิธีนี้ก็คือเอาเมล็ดหยอดไว้บนฟองน้ำที่มันเปียกเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เนื่องจากเมล็ดมันเล็ก เราก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยมาจิ้มนะครับ มาจิ้มแล้วก็เพาะใส่เข้าไปเลยตรงรอยบากนะครับ ใส่เข้าไป ใส่ไปจนเต็มนะครับ เราก็จะได้ ตัวต้นกล้าที่จะโตในอีกประมาณสักสามวันนะครับ เป็นต้นอ่อน เกิดขึ้นมา แล้วเราก็ เอาไป อนุบาลนะครับผม เอาไปเจอแดดอยู่ในแปลงผักนะครับ เนื่องจากตรงที่เรา เอาอนุบาลไว้เนี่ย ผมจะมีสแลนบังไว้ไม่ให้โดนแดดโดยตรงนะครับ มันก็จะเจริญเติบโตได้นะครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะเขียนไว้นะครับ ว่าเราเพาะเมล็ดอะไรบ้างนะครับ อย่างนี้เลย นะครับ เอาต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ผมว่าพอต้นกล้ามันเจริญเติบโตแล้วเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ครับผมพี่นัทอันนี้ก็จะเป็นผักนะครับ อายุประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด วันนะครับผม อันนี้คือพร้อมลงแปลงปลูกได้แล้วนะครับ ทางเราเองเนี่ยก็จะแยกนะครับ เป็นชิ้นๆ ครับ เอาไปลงแปลงปลูก เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะย้าย ต้นกล้านะครับ วางไว้อยู่ในรางผักนี่ครับ เป็นการประหยัดเนื้อที่นะครับ พอเสร็จปั๊บผมทิ้งไว้เนี่ยประมาณสัก สองสาม อาทิตย์นะครับ ผักจะใหญ่ ขนาดนี้ พร้อมที่จะไปแยกลงหลุมปลูกแต่ละหลุมนะครับ ที่เราเห็น ก็จะประมาณนี้นะครับ พอย้ายลงหลุมปลูกแล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก สองอาทิตย์นะครับ ถึงสามอาทิตย์ แล้วแต่ว่ามันใหญ่ช้าใหญ่เร็วนะครับ พอหลังจากนั้นก็จะครบ สี่สิบห้า วันผักก็จะโตสวยงามพร้อมเก็บเกี่ยวได้ครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอให้พี่พจน์ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับการสอน การทำผักไฮโดรโปนิก การเป็นวิทยากรต่างๆนะครับ เชิญพี่พจน์ฝากช่องทางเลยครับ
ก็หากท่านใดสนใจนะครับ ผมสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ทาง Facebook ของเราได้นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับว่า ยู ดี Feel Fresh Farm นะครับผม ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ มีตัว U ตัว D อยู่ข้างหน้า Feel Fresh Farm นะครับ ทั้งนี้นะครับผมหากใครสนใจนะครับ ต้องการจะเชิญไปอบรมเป็นวิทยากรนะครับ เราก็ยินดีไปให้ท่านนะครับผม จากที่ทำมา เจ็ดแปด ปีนี้เองก็ได้มีโอกาสได้ไปอบรมให้กับผู้ที่สนใจหลายครั้งแล้วนะครับผม เดี๋ยวยังไงจะมีภาพความประทับใจย้อนหลังนะครับ ที่เคยไปอบรมมาให้ฝากทุกท่านดูนะครับ ในวันนี้ผมสุพจน์ เจริญกุลนะครับผม Feel Fresh Farm นะครับ ก็ขอขอบคุณทางเกษตรอำเภอกุดจับนะครับ ที่ได้ให้โอกาสเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่นัทคัรับ
คร บขอบคุณครับพี่พจน์ครับ และช่องทางการติดต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ